อ้าว อ่า ช่างมันครับ อุ้ย ผมลืม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มาพบกับผม Knboymc ครับ เช่นเคย ได้ไหมครับ เอาชีวิตรอด วันนี้ครับก็เป็นตอนที่ ยี่สิบเจ็ด กันแล้วนั่นเอง จากครั้งก่อนเนี่ยที่เราได้ทำการทำฟาร์ม Creeper ไปใช่ไหมครับ ก็ไอตรงที่ผมยืนอยู่นี่แหละนะครับ แต่ตอนนี้ผมอยู่ที่สูงนะครับนะ อยู่ข้างบนเหนือฟาร์มนะครับ ซึ่งผมทำไปทั้งหมด ห้า ชั้นด้วยกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ข้างในเนี่ยผมก็ยังทำการปักท็อตอยู่เหมือนเดิมนะครับ ปักแสงสว่างอยู่ ถ้างั้นเดี๋ยว Creeper มันเกิดก็ คือมันตอนยังไม่เสร็จนะครับ เพราะเราจะต้องทำจุดฆ่า ถ้า Creeper เกิดก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ ก็บึ้มบั้มกันเลย ดังนั้นเนี่ย ผมจะยังไม่ได้เอาไฟออกนะครับนะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทุกชั้นเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการลงไปข้างหน้านิดนึงครับ แล้วผมจะไปทำการเอาไม้ด้วยนะครับ เอาไม้นิดนึงนะครับ โอเค เอาไม้ เอาไม้อะไรดี เอาไม้โอ๊กแล้วกันนะครับ ไม้โอ๊กมันมีค่อนข้างเยอะ ขอไม้โอ๊กสัก หกสิบ โอเค ก็พอแล้วแหละนะ มา เรากลับไปที่สถานที่เกิดเหตุกันเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเอารางรถไฟด้วยครับ นี่ รางรถไฟนี่คือแบบเราทำฟาร์มนี้มา ไม่ใช่สิ ทำเครื่องปั๊มมานี่คือแบบใช้ได้ตลอดเลยนะ เออ เอามาสักชุดหนึ่งก่อนละกันนะครับ ไม่ใกล้เดี๋ยวค่อยเดินเอาก็ได้ครับ ถ้าแบบไม่พอ เออ เอามาสักชุดหนึ่งนะครับนะ แล้วก็ทิ้งไปนะครับ อีกอย่างนี่ครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ความสูงประมาณ ห้า ชั้นนะ ก็แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะ ส่วนตรงนู้นครับเสานั่นคืออะไร ก็คือจุด เอ เอฟ เค ผมได้วัดไว้ว่าประมาณนั้นนะครับ คือ monster เนี่ยจะห่างจากผู้เล่นเนี่ยประมาณ ยี่สิบสี่ บล็อก monster จะเริ่มเกิดในระดับแสงที่เท่ากับศูนย์นะครับ ตอนนี้คือเวอร์ชันเนี้ยมันคืออัปเดตใหม่คือแสงจะต้องมืดแบบมืดเลยอะนะ ต้องแสงระดับศูนย์เท่านั้นนะครับ แล้วก็ห้ามห่างจาก อ่า monster เนี่ย monster เมื่อห่างจากผู้เล่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บล็อก มันก็จะเริ่ม respawn หายไป ซึ่งผมก็ได้ทำการแบบเว้นไว้นิดหน่อยครับ ลงไปสักห้าบล็อกเนี่ย แล้วแบบ monster ถึงจะหาย เผื่อแบบเราฆ่าอะไรเงี้ย เผื่อเกินนะครับนะ เดี๋ยวมันจะแบบเสียของประมาณนั้นครับ เอ๊ะ แล้วผมจะเข้ายังไง นั่นสิ โอ้ โอเค ผมเข้าไม่ได้นะครับ ถ้าแบบมี creeper ตกมานี่ก็แบบ ว้าว บันเทิงไปเลยครับ แต่ไม่มีหรอกครับนะ มีท็อตผมปักไว้อยู่หมดนะ ต่อมาผมก็ต้องทำการเอา เอ่อ shovel ครับนะ shovel นิดนึง shovel จะเป็น shovel อะไรก็ได้นะครับนะ แต่ผมชอบใช้อันนี้ เออ จะว่าไปผมยังไม่ทำการอัปเกรดไอ้พวกของพวกนี้เลยนะ ยังเป็น <laughs> diamond อยู่เลย เออ เราจะขุดลงไปทั้งหมดสองบล็อกด้วยกันนะครับนะ คือถามว่าบล็อกเดียวได้ไหมแค่นี้ก็พอแล้วนะ แต่ว่าคือบางทีครับมันไอ้ creeper มันจะอาจจะโดดเดินขึ้นไปได้อะไรเงี้ย ก็แบบกันเอาไว้นิดนึงครับ สองบล็อกก็ได้ หรือหนึ่งบล็อกก็ได้นะครับนะ แล้วแต่ โอ้ เจอเหล็ก ยี่เหล็ก ตอนแรกก็แบบ อุ้ยเหล็ก หายากจังเลย ตอนนี้คือแบบ ยี่เหล็ก เหล็กอีกแล้วเหรอ คือแบบไม่ชอบเหล็กเลยอะไรอย่างงี้นะครับ ตอนแรกๆคือแบบ โอ้ยเหล็ก อยากได้เหล็กจังเลย ตอนนี้รู้สึกแบบไม่ชอบเหล็กขึ้นมา รู้สึกมันเยอะเกินไปอะไรอย่างนี้นะครับโอเค แล้วก็ทุบๆไปก่อนนะครับ ตอนนี้ถามว่าเราทำอะไรครับ เราวางมาบล็อกหนึ่งแหละ แล้วก็เดี๋ยววางรถไฟด้วยครับ วางรถไฟด้วยนะครับ ตรงนี้นะ มันตรงนี้ป่ะ ผมว่าตรงนี้แหละ ผมว่าเกิน ใช่ ผมเกินไปนิดนึง แหกโค้งไปนิดนึงครับเมื่อกี้ ส่วนคอนกรีตเดี๋ยวผมค่อยมาติดที่หลังอีกทีนึงละกันเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะทำแค่ชั้นเดียวพอ บล็อกเดียวพอ จะได้ไม่ต้องคอนกรีตมาแปะอีก อืม นั่นสิ ไม่รู้สินะ ก็ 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 ก็ช่างมันเถอะครับ เดี๋ยวผมค่อยแปะก็ได้ ไม่เป็นไร เพื่อแบบ มีประสิทธิภาพสูงสุดอะนะ <laughs> นะ โอเคเนาะ ซึ่งบอกเลยว่าเมื่อวานที่คอนกรีตสิบสอง stack อะ บอกเลยว่าไม่พอนะครับ ที่นี้ไม่พอเลย คือแบบใช้เยอะมาก คือแบบแค่สองชั้นก็หมดคอนกรีตหมดแล้วอะ โอ้ คือแบบ ให้ตายเถอะ หมดไปขนาดนั้นเลยหรอ นี่ครับเราก็จะทำการขุด ให้มันแบบ โล่งๆไปเลยนะครับ ต่อมาตรงนี้เราก็ปิดได้นะ ตรงนี้เราปิดได้ครับนะ มันเป็นทางแบบแหว่งๆ ปิดได้นะครับนะ อ่า โอเค ตบตานิดนึงครับ ต่อมา เราก็จะขุดลงไปหนึ่งชั้นครับ เพื่อวางอะไรเอ่ย วางไม้ครับนะ วางไม้ เราจะวางไม้ครับ ถามว่าไม่วางได้ไหม ไม่วางก็ได้ครับ แต่ว่าเผื่อเราขุดใต้ดินอย่างเงี้ย ขุดขุดขุดมา บุ๊ก วงจรเด้ง รถไฟวิ่งมา ปึ๊ก รถไฟตกลงไปครับ เรียบร้อยครับ จี จี กันเลยครับนะ จังหวะนั้น อ่า ดังนั้นมันจะเป็นอะไรที่ไม่ดีครับนะ เราก็ควรที่จะทำให้แบบ รู้นิดนึงครับว่า ตรงนี้คือเขตฟาร์มนะ เราไม่ควรที่จะ อ่า มาขุดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขุดมาปุ๊บเจอมา เอ๊ะ ไม้อะไร เราจะได้ไม่ค่อยกล้าขุดนะครับนะ เป็นแบบเทคนิคนิดนึงนะ อ่า เพื่อแบบกันเราหลง เผื่อเราไม่รู้ไง เราก็ไม่ <laughs> คนไม่รู้แล้วแหละครับนะว่า ไอ้ข้างบนเนี่ยมันคืออะไรนะ เราโผล่ที่ไหนอะไรเงี้ย นะครับ ก็แบบเป็นการกันเอาไว้ แล้วก็ต่อมาครับ เอาไม้มาวางเลย วางรอบๆเลยครับ วางไปทั้งหมดทุกบล็อกที่เราขุดไปเลย นะครับ ตรงเนี้ย ชั้นเนี้ยนะ ขุดไปเลยครับ จึ๊บจึ๊บ โอเค โอ้ย ติ๊ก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  โอเค เอากลับมานิดนึง ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  ใกล้มืดยังเนี่ย เออใกล้มืดยังวะ ใกล้มืดยัง น่าจะใกล้แล้วนะ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ทำการวางเสร็จเรียบร้อย ต่อมาเราจะทำให้มันฟาร์มมันหันหน้าไปทางไหนดี ทางนู้นแล้วกันนะ ทางนู้นแล้วกัน ดังนั้นเดี๋ยวเราจะเอาผลผลิตเก็บไว้ประมาณแถวๆนี้นะครับ โอเค และเราจะทำการวางรางนิดนึง ผมว่าไม่น่าพอนะ ราง โอเค แล้วตรงนี้เราก็ ชึบ แล้วก็เอา power เร็วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตรงนี้ใช่ไหม ขุดนิดนึงครับ ตรงนี้ออก ทำอะไรหรอ ก็วาง redstone block ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คนนี้ไม่ได้ครับนะ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตรงนี้นิดนึงครับ Redstone block เหมือนเดิมครับ คือมันเปลืองไหมมันก็เปลืองนั่นแหละนะ สี่ห้า แต่มันก็ใช้งานได้ครับนะ มันก็มันก็ง่ายดีอะนะ เออ ตรงนี้เหรอ อุ้ย ไม่ได้ เออ โอเค มันจะแบบ งงนิดนึงนะ แล้วก็แบบติดให้มันตรงกันไปเลยนะครับนะ จะได้แบบไม่งง เนี่ยไม่ต้องนับด้วย เออ ติดให้มันแบบไอ้นี่ไปเลย ไม่พอด้วยจริงๆด้วยเนี่ย เออ ไม่พอจริงๆด้วย ฟาร์มเราอยู่ไหน <laughs> เครื่องปั๊มเราอยู่ไหน ขอเขาเร็วเพิ่มหน่อย เนี่ยครับนะ เรามา เดี๋ยวมันก็ปั๊มคืนให้เรานะ นี่นะครับ เป็นอะไรที่ easy สุดๆไปเลย ซึ่งเราก็จะได้แบบใช้รางพวกเนี้ยทำงานอะไรเยอะๆเลยนะครับนะ บอกเลยว่าใช้เยอะนะครับ พวกเนี้ยถูกแล้วแหละ เพราะว่าเราจะทำฟาร์มอัตโนมัติใช่ไหม พอฟาร์มอัตโนมัติเราก็ต้องเก็บเกี่ยว อ่า เก็บของอัตโนมัติ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องแบบใช้พวกรถฟงรถไฟพวกเนี้ยนะ ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นมันก็จะแบบนิดนึงใช้ พวกนี้แหละครับ ทำไมผมฝั่งนี้ผมลืมวาง สองฝั่งเลยอ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ฝั่งเดียวอ่ะ สองฝั่งเลยอ่ะ ผมไม่รู้ว่าไหนอ่ะ เขากลับมานี้แล้วกัน ใช่ไหม ถึงไหม ถึง โอเค ถึงไหม ถึง จัดไป ผมลืมวางเหรอเนี่ย ผมพูดจะลืมเลย โอ้โห โมครับ โมจนลืมเลย โอ้โห ตรงนี้ก็น่าจะประมาณแถวๆนี้แล้วกันนะครับนะ ตรงนี้ก็ด้วยเช่นกัน โอเค แล้วก็ปั๊บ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  โอ้โอ ตรงนี้เป็นวางแบบนี้ครับ นี่ มันก็จะวิ่งมาแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้มันทำให้ดูเลยครับนะ แบบนี้ วิ่งไป วิ่งไปเสเจ้าว่า โอเค แบบนี้ครับ วิ่งไป เดี๋ยวจะวิ่งขับมาฝั่งนี้ครับ วิ่งมาทางนี้ นี่เข้ามาเลนนี้ครับ เลนนี้ ปึ๊บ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  เข้ามาเลนที่สองครับ อ่า เลนที่สองแล้ว เดี๋ยวมันจะมาชนตรงนี้ครับ แล้วมันก็จะเด้งกลับไป ปึ๊บ กลับมาเหมือนเดิม มาจุดนี้นะครับ ส่วนต่อไปเราจะทำการทำ วางแมกมาบล็อกครับนะ ในชั้น เออว่ะ ผมก็กลับพอดี ดังนั้นผมไม่ต้องวางคอนกรีตนะครับ ช่างมันแล้วกัน ยังไงยังไงเดี๋ยวมันก็ต้องลงมาดีครับนะ ถ้าผมวางไป ถ้าผมวางไปมันก็จะไม่ได้นะ เออ ดังนั้นมันก็ โอเคครับ ประมาณนั้นแหละ ก็ต้องแบบนี้แหละ มันจะต้องลงไปชั้นหนึ่งนะ แต่ผมไม่ได้เป็นเอาไว้อะ ก็จะขุดใหม่หรอ ก็ไม่ใช่เรื่องนะ ดังนั้นก็แบบนี้แหละครับนะ easy สุดๆเลย ตอนนี้ก็กบดินครับ แนบเนียน ไม้มีอะไรเกิดขึ้นครับ ข้างล่างนี้ไม่มีอะไร ที่จริงมีไหม มีเยอะแยะเลย ก็อาจจะตายได้นะครับ ถ้าแบบเราไม่มีชุดเกราะแล้วแบบวิ่งวิ่งลงมาเนี่ย โอ้โห เรียบร้อยเหมือนกันนะ เออ ไปมาบอกก็เจ็บอยู่นะ ทำไม่ได้ไป โอเค ตึ๊ดตึ๊ด เอ้า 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 ทำไมมันเป็นแบบนี้ เอ๊ะ ทำไมเป็นแบบนั้น เอ๊ะ เดี๋ยวนะ test ใหม่รอบ test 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 ขอ test ใหม่รอบ เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อันนี้ อยู่ไหนเนี่ย นี่ โอเค หรือว่ามันชนกันเมื่อกี้สองรางมันก็เลยแบบไปนู่นเลย หรือว่าผมไปเดินชนมัน ไม่น่าใช่ โอเค ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ โอเค ที่เหลือเราก็แค่ทำให้เหมือนกับ ขอดูก่อน ผมขอดูแป๊บนึง อ่า โอเค ใช้ได้ได้แล้วครับ ที่เหลือเนี่ยเราก็ทำให้เหมือนฟาร์มนั้นเลยนะครับ ฟาร์มหินย้อยหินย้อยของเราเนี่ย เก็บเหมือนกันเลยนะครับนะ เนี่ยทำวงจรให้เหมือนกันนะ แค่นี้เอง เนี่ย เจาะวงจร เนี่ยครับ วงจรเหมือนกันเลยก็แค่แบบ โอ้ ผมไม่กล้าเจาะมันมาแล้วเนี่ย เนี่ยครับ วางแค่นี้เองนะ รีบวาง <laughs> โอเคนะครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวผมขอไปทำสักครู่แล้วกันนะครับ redstone torch หนึ่งเนาะ อ่า comparator comparator ผมครับยังไง อุ้ย กระตุกเฉยเลย redstone torch สี่ ผมไม่มีไอ้นี่อยู่ตรงเนี้ย อ๋อ ได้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  นี่ไง แล้วก็ Nether Quartz ผมมีป่ะ Nether Quartz ที่ผมขุดแล้วไม่น่ามีนะ ผมน่าจะไปแลก ไปแลกพ่อค้าหมดแล้วอะอืม อ่า ขอฟอร์จูนหน่อยสิ เอ้ย เดี๋ยวนะนี่มันโฮ ให้ตายเถอะ โอเค พอไหมอ่ะ โอเค เดี๋ยวดูก่อนนะ comparator ครับยังไงอ่ะ ผมจำไม่ได้ ไอ้ยา comparator ครับไงวะ ต้องใช้หินใช่ปะ ผมไม่ค่อยได้ครับอ่ะ ลืม <laughs> ลืมเฉยเลย แต่เลี้ยว เดี๋ยวขอหาสักครู่นะครับ หินใช่ปะ อ่า ไม่ใช่หินนี้ หินนี้มั้ง cobblestone หรือ อ้าว นี่นี่นี่ อ่า ได้แล้วครับ นี่ในสุดก็ทำได้นะ เกือบลืมเนี่ย เฮ้มา เดี๋ยวเราไปทำการวางวงจรอีกสักนิดหนึ่งครับ ก่อนจบคลิปนี้แล้วกันนะครับ อ้าว อ่า ช่างมันครับ อุ้ย ผมลืม ตรงนี้ เอ่อ วางวงจรตรงนี้ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ต้องเป็น comparator ครับนะ comparator อุ้ย เก็บไปแล้ว Redstone Torch อ่า Redstone Dust สองอัน ไม่ ไม่ใช่อย่างนี้ อ่า อย่างนี้ก็ได้ครับ โอเค โอเค ได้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  แล้วก็ power rail หนึ่งอัน หนึ่งอัน อ่ะ หึ มันมาจากไหนเนี่ย จะไป จะไป จะไปเลย แล้วก็ comparator อยู่ไหนวะ ตาลาย ไปหมดแล้ว อีท เดี๋ยว ไม่ใช่แบบนี้สิ เจ้าไม่ใช่แบบนี้ power rail ตรงนี้ถูกแล้วครับนะ ตรงนี้จะต้องเป็น hopper นะ อืม แล้วก็ตรงนี้จะต้องเป็น เป็นอะไรวะตรงนี้ เป็นบล็อก อ่า นี่ครับใช้ได้แล้ว แต่ hopper อู โอเค เอ่อ crafting table เมื่อกี้ผมมีแถวนี้ปะ crafting table หรอ ไม่มีนะ ทำใหม่เลย เยี่ยมครับ ขอทำหีบชั่วคราว สาม โอเค เดี๋ยวไปหาเหล็กสักครู่ครับนะ ขอหาเหล็กสักครู่ ไปแล้ว ขอมาที่ฟาร์มเหล็กสักครู่ครับ มีไหม มีเหล็กให้ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คือแบบมาฟาร์มเหล็กแล้ว บอกไม่มีเหล็กก็คงเป็นไปได้ไหมครับ ใช่ไหม คือมันจะมีแบบร้อยละเก้าสิบแบบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เล็กๆนะครับ จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะนะ ที่ว่าแบบมาฟาร์มเหล็กแล้วไม่ได้เหล็กก็แบบ เอ็น พี ซี โดนฟ้าผ่าเป็นแม่มดอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งมันก็นั่นแหละ ไปไม่ค่อยได้นะครับนะ เพราะว่าฟาร์มเหล็กเราค่อนข้างมีคุณภาพ มั้ง ไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้สินะ อันนี้ เออว่ะ เอ๊ะ แล้วตรงนี้ผมจะทำยังไง เอาทุกนี้ออก ใช่ ตรงนี้ถูกแล้ว แต่ผมต้องทำ hopper อีกอันนึงครับ ตรงเนี้ยผมทำ hopper อีกหนึ่งอัน ผมก็บินไปบินมาเนี่ย โอ้ย ขอเหล็กหน่อยเร็ว ผมต้องทำ hopper อีกหนึ่งอันครับ เพื่อแบบให้มันดูดออกมา ที่มันแบบไกลขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ชึบ เดี๋ยวขอทุบบล็อกดินนิดนึง นี่อ่ะ ติดเอฟเฟกต์เบียร์คอน เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมได้ craft hopper มาปะ ยังไม่ได้ craft เนาะ เอ้ย เฮ้ย ไม่ถึง เจ้าป่าโถเอ้ย โอเค นั่นแหละ อันมาละ ไปไปไปได้แล้วได้แล้ว ไปไปไปเร็ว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  ชึบ แล้วก็ นี่ แล้วก็แบบนี้ จุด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  โอเค แล้วก็แบบนี้ แล้วก็ power rail แบบนี้ โอเค ใช้งานได้แล้วครับ นี่ เสร็จเรียบร้อย ที่เหลือเราก็แค่ ขึ้นไป ขึ้นไปในฟาร์มครับ แล้วก็ไม่ได้ขึ้นไปในฟาร์มสิ เข้าไปในฟาร์ม แล้วก็ทุบท็อตทิ้งให้หมด Creeper ก็จะเริ่มเกิด แค่นั้นเองครับ เรียบร้อยเลย นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว นี่เราก็ปิดมาเลย นะครับ ปิดไปเลย แล้วก็ไม้ปิดด้วยก็ได้ครับ ปิดไม่ให้แบบเห็น ประมาณนี้ครับ ก็ได้แล้ว วางเหมือนฟาร์มนั้นเลย เนี่ย เอิ่ม เป็นพื้นนิดนึงก็ได้นะครับ เอ่อ เพิ่งมันจะไม่ใช่แบบบล็อกบันไดก็ อ่า บล็อกไอ้ stair ก็ตามนะ แต่มันก็ เดี๋ยวผมค่อยมาเปลี่ยนแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวสุดท้ายนี้ครับนะ สุดท้ายก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้นะครับ ผมจะต้องไปทำการทุบ เอ๊ะ สโตน ช่างมันครับ <laughs> ที่ผมทุบเมื่อกี้นี่เลย อ่า ไม่ได้ครับ ถ้าเข้าตรงนี้ไม่ได้ ผมต้องไปจากข้างบนมาครับ ค่อยๆทุบลงมาทีละชั้น อ่า ทุบ ลงไป โอเคนะครับ เนี่ย เอาออกเลย มันจะค่อนข้างมืดมากๆ และชั้นสุดท้ายเราจะต้องรีบออกโดยไวนะครับ อุ้ย ผมลืม โถ่เอ้ย เดี๋ยวนะ ผมลืมเลย เดี๋ยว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  อืม นี่ อย่างนี้ก็ได้ อะไรไอเทมข้างล่าง ข้างล่างเต็มเลย คืออะไร ในชั้นที่เท่าไหร่ โอ้ย มีชั้นหนึ่งเหรอ แสดงว่าเราตกไปลึกอยู่นะน่ะ โอเค โอเค มา หมดแล้วนะครับ หมดแล้ว เริ่มอันตรายแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะ มืดอะ มองไม่เห็น <laughs> มืดอะ มืดมากเลย นี่ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่แหละ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอทุบขึ้นไปใหม่ อีกทีหนึ่งสิ นี่มีรู ผมก็ว่าอยู่ อยู่ไหนวะ มันมืดอะมองไม่ค่อยเห็นนะครับนะ เอ้า เหลือหนึ่งอีก เดียว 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 โอ้ย อันไหนเนี่ย เอ้ย อึ๊บ นั่นไง เราอยู่นี่ แล้วก็อาจจะต้องลงไปก่อนครับนะ ทุบขึ้นมาหนึ่ง ทุบปุ๊บปิด ลงไป ปิดปิด ลงไป โอ้โห ยังสว่างเลยนี่ ปิดปิด โอเคครับ ชั้นสุดท้ายละ และทีนี้ครับ เราก็จะได้แบบ Creeper มหาศาล ประเด็นคือผมจะออกยังไง โอเค ทางออกที่ง่ายได้ครับ เรียบร้อยนะครับ และทีนี้เราจะได้ Creeper ยังไง เราก็ขึ้นไปอยู่ ยืนอยู่ตรงนั้นครับนะ แค่นี้เองครับ Creeper ก็จะเริ่มเกิดนะครับ มันจะอาจจะขึ้นยากนิดนึง เดี๋ยวผมค่อยไปขยายพื้นที่นิดนึงแล้วกันนะ อ่า มันจะยากมากนะครับ ค่อนข้างยากมากเลย โอ้โห มันเล็งยากนะ ตอนขึ้นมา ตอนขึ้นมาผมก็ยากเหมือนกันนะ อึ๊บ โอเคได้แล้วครับ เดี๋ยวต้องแบบเอาอะไรมากั้นนิดนึงครับ เดี๋ยวฟันเข้ามาโฉบเราแบบเรา เอ เอฟ เค อย่างเงี้ย เรียบร้อยเลย แค่นี้ครับ ข้างล่างนั้น Creeper ก็จะเริ่มเกิด อ่า โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนละกัน เดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะได้ทำฟาร์ม Guardian เดี๋ยวจริงๆจังๆกันแล้วนะครับ ผมแบบไถพื้นที่แบบไว้นานแล้ว เดี๋ยวน่าจะได้ทำกันนะครับในคลิปหน้า ถ้าใครชอบอย่าลืมกด Like กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็ลืมกด Share เพื่อดูกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ